ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Florence นะคะ แบรนด์เนมเยอะมาก แล้วคือแบบมันใหญ่มากๆอะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Florence นะคะ แล้ววันนี้ปุ๊กจะมาทำคอนเทนต์ Outlet นะคะ ทุกคนคือมันแบบแบรนด์เนมเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปดูว่าแบบมีแบรนด์อะไรบ้างเนาะ แล้วคือแบบมันใหญ่มากๆอะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในช็อปแรกนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในกุชชี่นะคะ ซึ่งของเยอะมาก เดี๋ยวจะมาดูว่าแบบจะได้อะไรกลับไปไหม ทุกคนคือมันใหญ่มากแล้วแบบของเยอะมากๆ แทบจะไม่ต่างจากช็อปจริงๆเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่ราคาคือแบบดีอะ ตอนนี้ปุ๊กคือปุ๊กอยากดูเสื้อมากๆ แต่ไม่รู้จะมีอันที่ถูกใจหรือเปล่า ของเยอะแบบละลานตาเลือกไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้คนดูอันนี้ดีน่ารักอะ ลายมิกกี้เมาส์ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อโค้ทนะคะ แต่ว่าราคาเอาจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้น สองเจ็ดหกห้า ยูโรนะคะ ทุกคนตอนนี้ปุ๊กก็แยกเดินกับเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาช็อปแค่สามชั่วโมง เพราะว่าปุ๊กอะจองตั๋วกลับอะตอนบ่ายสามแล้วนี่มันเที่ยงแล้ว เออแล้วคือเหมือนแบบช็อปอะคือมันเราจะต้องต่อคิวเข้านะ ซึ่งคนเยอะมากๆ แล้ววันนี้ที่ปุ๊กมาเป็นวันเสาร์ คือถ้าสมมติว่าใครจะมาปุ๊กแนะนำว่าแบบมาวันธรรมดาดีกว่า เพราะเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก แล้วคือมีของที่อยากได้เยอะมาก แต่แบบเมื่อกี้เดินกุชชี่ผ่านกุชชี่มาแล้ว ซึ่งในกุชชี่ปุ๊กยังแบบยังไม่ถูกใจอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวปุ๊กจะเข้าไปดูมองเคลอนะ เพราะปุ๊กอะติดใจแบบเสื้อโค้ทของมองเคลอมาก เพราะมันอุ่นมากๆนะคะ แล้วตอนนี้ที่ยุโรปอะอากาศหนาวมาก ปุ๊กก็เลยเออเดี๋ยวแบบว่าจะไปดูซะหน่อยนะคะว่ามีอะไรให้เราช็อปไหม ทุกคนของเยอะมาก เฮ้ยแล้วแบบสีน่ารักมาก อ่ะเราต้องเสียซักกันแล้วแหละปุ๊กว่า เดี๋ยวปุ๊กขอเลือกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปลองให้ทุกคนดูว่าแบบเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ปุ๊กลองแล้วนะ คือจริงๆอะปุ๊กชอบทรงนี้มาก แบบมันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นสีน้ำเงิน มันเป็นสีกลม แล้วตรงนี้มีขนนะคะ แต่ปัญหาคือมันยาวมากทุกคน คือปุ๊กอยากได้อันที่แบบสั้นประมาณนี้ ทุกคนคือราคาดีมากนะคะ อันนี้คือราคาของตัวนี้นะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ยูโรนะคะ ก็คือแบบเท่ากับราคาไทยก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ลดเหลือ หนึ่งพันสามสิบหก ยูโร ก็คือลดเหลือ สามหมื่นแปดพัน อะทุกคน คือแบบเท่ากับว่าเรา save ไปแบบเกือบ สองหมื่น อะ เฮ้ย คือถ้าใครจะมาแนะนำเลย แล้วแบบแบบคือมันไม่แย่ด้วยนะ ปุ๊กว่าปุ๊กจะเอาตัวนี้แหละ เพราะว่ามันดีอะ เราไม่สามารถที่จะหาราคาแบบนี้ได้ที่ไหนแล้วปุ๊กว่า น่ น่ารักคือชอบแบบความขนๆแบบเนี้ย ทุกคนหลังจากที่เราลองตัวเมื่อกี้ไปนะคะแล้วปุ๊กบอกอยากได้ตัวสั้นกว่านี้นะปุ๊กก็มาเจอตัวนี้ทุกคนคือปุ๊กชอบมากกว่าตัวที่แล้วอีกนะ มันจะเป็นเหมือนแบบหนังแบบเงาเงาแบบเนี้ย ทุกคนคือมันเท่มากเป็นสีแบบสีดำนะคะ เป็นสีดำนะ แต่ว่าไฟมันอาจจะทำให้เหมือนแบบเป็นสีน้ำเงิน แต่จริงๆมันเป็นสีดำนะทุกคน ความที่แบบมันเป็นหนังเงาเงาแบบเนี้ย มันทำให้เหมือนเราเวลาใส่แล้วแบบเราดูตัวเล็กลงด้วยนะ คือมันจะเหมือนแบบเป็นเหมือน skinny effect อะทุกคน ซึ่งปุ๊กว่ามันดีมากๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทั้งตัว ทุกคนเมื่อกี้ที่ปุ๊กบอกว่าแบบอยากได้กิฟต์แต่มาจบที่แจ็คเก็ตอีกแล้วนะคะ มันสวยอ่ะ อยากได้อ่ะ ทุกคนเอาดีไหม ทุกคนสรุปก็คือเราไม่ได้อะไรเลยนะคะ ที่ Prada อย่างเสื้อตัวเมื่อกี้ที่ปุ๊กดูอ่ะ คือคิดไปคิดมาก็คือแบบคือปุ๊กก็ซื้อ Moncler ไปแล้วสีดำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบมาเดินดูก่อนนะคะ เผื่อจะได้อย่างอื่นไปที่ไม่ใช่เสื้อผ้าบ้างนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ช็อปกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งปุ๊กก็คือได้ Moncler ตัวแรกไปเนอะแล้วก็ได้ผ้าพันคอบาลองกับรองเท้านะคะ คือปุ๊กรู้สึกว่าของมันแบบมันดีอ่ะ คือมันดีกว่าแบบ outlet ปกติแล้วก็ราคาดีมากนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากมา คือเราสามารถขอ tax refund ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนอะ ก็คือมันก็จะถูกลงไปอีกอ่ะ เออ ปุ๊กว่าแบบใครที่แบบมาเมือง Florence อ่ะ ควรที่จะมาตำ แต่ว่าจริงๆตอนที่ปุ๊กมาตอนแรกอ่ะ มันที่ปุ๊กบอกว่ามันเป็นวันเสาร์ใช่ป่ะ แต่พอมาถึงอ่ะ คือมันใหญ่จนแบบคนมันก็รู้สึกว่าคนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะ เออ แต่ถ้าไม่มีโควิดอ่ะ คนก็น่าจะแบบเยอะกว่านี้ เดี๋ยวถ้าถึงโรงแรมเดี๋ยวปุ๊กจะแกะให้ดูว่าแบบได้อะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง ตอนแรกคิดว่าอาจจะได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าพอก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่มิลานต่อว่าแบบมีอะไรที่อยากได้กว่านี้ไหม ตอนแรกคิดว่าแบบ เอ๊ะ สามชั่วโมงจะพอหรือเปล่า เพราะอยากเลื่อนไปแบบกลับห้าโมง แต่คือสามชั่วโมงอะพอแล้วสำหรับ outlet นี้ปุ๊กว่าแบบเดินทั่วแล้วก็ครบอะคือถ้าสมมติว่าห้าชั่วโมงมันอาจจะแบบนานเกินไปในการช็อปนะคะ อันนี้ก็คือแบรนด์ต่างๆ เยอะมากๆ มีวาเลนติโนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ทุกคนถ้าแบบใครมาก็ลองมาดูนะคะ แล้วเขาก็จะมีแผนที่ให้ด้วย แต่ว่าจริงๆอะเดินไม่ยากเลย คือแบบมันง่ายมากๆ ทุกคนแถมหลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่ Florence เนี่ยแหละ ต้องใส่แมสตลอดเวลานะ ใครจะมา เดี๋ยวให้ดูคน คนคือแบบยิ่งกว่าหนอน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงช็อปกันนะว่าเราได้อะไรมาจาก Outlet บ้างนะคะ ก็จริงๆก็ตามแบบในคลิปเลยแหละ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบชัดกว่านั้นเนอะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายในแบบในช็อปอะบางทีคือเหมือนแบบพนักงานอะเขาไม่ให้ปุ๊กถ่าย คือเหมือนปุ๊กแบบพยายามจะถ่ายวิดีโอเหมือนให้ทุกคนเห็นมากที่สุดใช่ปะ แต่เขาบอกว่าแบบ no camera นะคะ เพราะฉะนั้นแบบเอออาจจะถ่ายมาได้ไม่หมดเนาะ ก็เดี๋ยวปุ๊กจะให้ดูนะอย่างแรกเลยนะช็อปแรกที่ได้นะ ก็คือ Moncler นะคะ เป็นตัวนี้ที่เห็นตอนแรก มันจะเป็นแบบหนังแบบเงาเงาแบบนี้นะคะ คือมันดีมาก ใครที่แบบจะมาจะเล่นสกีหรือว่าจะมาโซนสวิตอะไรอย่างงี้นะคะ คือเหมาะมากๆ เข้ามากๆ ตรงนี้เขาจะแบบเป็น hood ด้วยนะ แล้วก็จะมีขนแบบนี้นะคะ เลิศมาก แล้วที่เลิศกว่านั้นนะคะ ก็คือราคาดีมากๆเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยป้ายราคาที่เขาแปะไว้อะ ก็คือราคาในช็อปปกติอะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะ ก็ประมาณ ห้า ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ลดเหลือ หนึ่งพันสี่สิบสาม ยูโรทุกคน คือมันก็จะลดเหลือประมาณแบบ สามหมื่น สามหมื่นแปด อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ได้ tax refund อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าตอนแรกอะปุ๊กคิดว่าถ้าซื้อจาก outlet อะคงไม่น่าจะได้ tax refund แล้ว แล้วทีเนี้ยปุ๊กก็ลองถามเขา สรุปก็คือยังได้อยู่ทุกคน ก็เท่ากับลดไปอีกอะ เท่ากับตัวเนี้ย จากราคาเต็มแบบ ห้าหมื่นหกพัน อะไรเงี้ย ก็คือตัวเนี้ยปุ๊กซื้อได้ในราคาประมาณแบบ สามหมื่นหกพัน ประมาณเนี้ยทุกคน ก็คือลดไป สองหมื่น เลย ซึ่งถือว่าแบบคุ้มมากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบาลองเนาะช็อปที่สองที่ปุ๊กได้มานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นผ้าพันคอแบบนี้ที่ปุ๊กถ่ายไปตอนแรกแต่ว่าอาจจะแบบพูดมาได้ไม่ครบนะคะ นี่ทุกคนคือมันน่ารักมากแล้วแบบคือปุ๊กก็อยากได้ผ้าพันคอประมาณแบบเนี้ยมานานแล้วแต่ว่ายังหาสีที่ถูกใจไม่ได้นะ ซึ่งสีเนี้ยมันเป็นสีกรมกับสีแดงปุ๊กปุ๊กว่าแบบมันเข้ากันมากๆเลยนะ นี่เห็นปะคือเราสามารถใช้ได้สองด้าน อยากใช้แบบสีแดงก็ได้หรือว่าจะหั่นเป็นแบบสีกรมอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเวลาแบบผ้าพันคอสไตล์เนี้ยเวลาปุ๊กจะใช้ปุ๊กก็จะแบบเหมือนเอามาพันแบบ เห็นปะมันก็จะมีความแบบเกรเกรกรุบกรุบขึ้นมานิดนึง ซึ่งราคาดีเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูราคา ราคา คือปุ๊กอะเหมือนเขาน่าจะเอาป้ายราคาออกมั้ง แต่ว่าปุ๊กจำได้ว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ยูโรนะ เท่ากับ เก้าพัน กว่าบาท เพราะว่าถ้าเราไปซื้อช็อปจริงๆอะไม่มีทางที่จะแบบได้ราคานี้ ก็น่าจะประมาณ หมื่นสองพัน ประมาณนี้นะคะ ผ้าพันคอประมาณนี้เนาะ แต่ว่าซื้อที่ Outlet เก้าพัน ค่ะ แล้วก็ได้ tax refund อีก ซึ่งถือว่าแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วอย่างสุดท้ายที่ได้มาก็คือจากบาลองเหมือนกันเป็นรองเท้านะคะ ที่ปุ๊กแบบอยากได้มานานมากๆ แต่ทำใจสู้ราคาเต็มไม่ไหวนะคะ นี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้เป็นรุ่น Speedy นะคะ แต่เอาจริงๆมันก็แอบเก่าแล้วแหละ แต่คือปุ๊กอยากได้มานานมากๆแล้ว เห็นป้ะแล้วตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูเก๋กรุบมากๆ อันนี้ปุ๊กใส่ไซส์สามสิบหกนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยตีเป็นเงินไทยอะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คือในช็อปแบบ สองหมื่น ปลายๆแล้วป่ะตอนเนี้ย คือแบบราคาดีมาก แล้วแบบคือมันเป็นของใหม่แล้วมันมีไซส์ปุ๊กพอดี ก็จัดมาเลยจ้ะ นี่นะคะก็จะเป็น สาม อย่างที่ปุ๊กได้มาจาก Outlet เนาะ ซึ่ง ก็ถือว่าเยอะแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกที่ไป Outlet อะก็ไม่ได้หวังว่าแบบจะต้องได้อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพอไปถึงอะเฮ้ยของมันแบบเยอะ เยอะกว่าที่เราคิดมากๆนะคะ แล้วราคาคือดีมากๆ ช็อปคือเดินง่าย ทุกช็อปจะแบบอยู่ติดกัน แล้วมีหลายแบรนด์มากๆนะคะ ใครที่ผ่านมา Florence นะคะ ก็ลองไปดูเนาะ คือแบบปุ๊กว่าแบบถ้าคนไทยมาต้องติดใจ ปุ๊กอะเห็นคนไปแล้วแบบช็อปกุชชี่มาเยอะมากๆเลยนะ ปุ๊กว่าแบบมันมันน่าจะต้องแบบมีอะไรเด็ดๆในนั้น แต่คือที่ปุ๊กไม่ได้ซื้อมาเพราะคนเยอะมาก แล้วแบบปุ๊กมีเวลาเดินน้อยนะคะ สามชั่วโมง ปุ๊กก็เลยไปเดินช็อปอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ใครมา Florence อย่าลืมมาตามนะคะที่ The Mall Outlet นะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะแปะชื่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ดูแล้วแล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย